สามี จารันติ จามันทิ เต สาเย สองดวงแก้มเปียบดังเดียวคำสองตาดำดี ดวงก่อนแขนสองส่วนโอกไข่พื้นเมือง สายสาสนเนื้อเกียงอ่อน เพียวสีนวลนวล ลางคณะดีควรขานเป็นโลก ท้าวมันทราชลาสา นังก็ตา เดินหา สองสีไว้ก่อนบ่อนได้มอง ห้ามหายอยู่เอว นบาบัวเปียตาพระเวสสันดรเอ้ยเจ้าคอยข้าน้อย หาตนเดียว คนคอยเขียวป่าไม้ ห้องห้ามให้ จอมไปหา สองสู พระขาแม่ ว่าลูกข้าหมดเลนถูกแง่เลือนเกือน้ำถูกกาห้ามห่มไม้ ถูกแหลงไหลละแล้วอ่อนใด ดูแปลวไฟ ป่าคำเหนียวว่า แก้วแม่นี่ไปตกลงน้ำแม่ก็คอยลงงมอย่าว่าแก้วบทตาแม่นี่ ลา ไปตกลง ตก ม โอ้ แม่ก็คอย ละลง ยำคันยันเยาเก็บแค่ ละก็คอยคำไป แม่ก็คอยคำมาก็พอพบใส่ใจตาแหง ลาขานา ผลเพียงพอตาแก้ว ละ บา ละโอ้ จอมลา นะ เพียงว่าเจ้าจ้าสิมมรณาแล้ววันนี้ บ่ สงสัย ทางคุณไทย โอ้ เจ้าฟ้า ละข้าน้อยคอยกูนะเมื่อกำพาเป็นทุกข์ดำกันก็ขย เยียนเตียมันดีละ อันว่านางแก้ว ลาดลาสมาธิสีสัง นาซอยศาสตร์สามคำสองตาดำเดียนดวงปอนแขนสองสวยอกไข่ พื้นมือใสสาสอน เนื้อเกียงอ่อนผิวนวลนวลกันนวลใบหน้านวลทาแป้งปนนากันนวลปนแป้งแป้งแล้วปัดแห้งนวลดากานาดีควรขานเขียวกอมลวด ตีนผมก็เพราะว่าข้อนางโกมเป็นปองแม่นว่านางกูพี่นี้บ่มาเอสายองแม่นว่านางกูพี่นี้ บ่มาเงสา ยอง ก็หากของคือสาวก็เพราะว่าหน้าตาเผาสมสร้างงานใจสายละขาดดินตายก็เพราะ แรงง่ายบ่อย่างเก่าขานบานละกูเพียนี้เห็นหูเจ้าละก็เล่าหันใจมาเป็นสีไม้ไม้ ละเมื่อนางกูพี่นี้ เสียงตามไปเบื้อง ทางขวาตาซ้ายมัวเรากระด้างเมื่อนางกูพี่นี้ เสียงตามาเบื้องซ้ายตาซ้ายก็กระด้างเราลืมหนีก็พอวาง สางว่ามาอยากได้ ละน้องมาเที่ยวละเดียว มาเป็นสีนมหน่อยคิดเทียดคอยมาดานายเมียตุนนางสี่ห้าโมงโคนยวนดานญาติ เปลี่ยนโลกข่าวมาตลอดยิงนางเมืองประดับเครื่องเงยองเก่าใส่ซองหนักสร้างแง้มก็เพราะว่าดอกไม้แซมแค่การเก่า หอมห่วงเฮาหอมห่วงเฮาเฮาและห่วงวนใจ เมื่อนางกูพี่นี่ก้อยแขนไปเอื้อเคือเอื้อเคือเหมือนดังเอือ สิ่งเรา กินโก มอนวน กินนาลีกินนาลอนฟอนฟอนแล้วอ่อนลือปานมียอดสร้างสมภารเป็นเจ้า สร้างฝูงไผ่อ่างหากใจจง ปานาม นางก็แย้มทัดอยู่เลไลแข็งขึ้นนางก็ให้สะอื่น นางก็ให้สะอื่นสะอื่นเจ้านี่ทอต้นตายสานโลกหงายตายตาแบนตาแบนเหนือแผ่นพื้นพื้นแผ่นธรณีก็พอวาง หาสองสีในกิริก็บ่ได้นางไทยแม่หนตายเท้าลงง่ายตายตาแบนตายต่อ นามนะพระเจ้าฟ้าพอลินดูอาทา มาสโตเมื่อนาน บ้านพาราสีวามาที่กูพี่นี่ตายแล้วอันสะดือทางก็ทำให้ละไปมาวาทีนี้ นะสังสิมาเป็นปาสาง กลางป่าสังสิเป็นปาสาสละแล้ว ละก็ เพียแลนัง นา น้อง มาที่ บ่ควรเจ้าจักตายละ บัดนี้เจ้าสั่งแม่นมาตายในกลางดงดอนดานดาวเหตุดังเลือสารเจียมพีวันละเจ้ามาที่จะตายเจ้าจงขึ้นเมื่อตายอยู่ในเมืองแก้วลาดเมืองแก้วนั้นละปาเสไสตุตละนครปะวรวนเดียลานดานกูเพียนนินละจากตาภาษาต่างซึ่งละสะกอนปะวรวนพี่เจียนเรียนจานนาละและกูพี่นี้จักตีห้องคำมาใส่เจ้า สัพพหูต่างต่าง ต่างต่างนานา บ่หูกี่หอยหู เปลี่ยนจานนาละแล้วมีตนว่าหูปลาสสีจำมานิหมอมไม้เห็นองเต็นเต็นละไตไตเต็นละเต็นละไตไตเต็นละเต็นละไตเต็นไตละเป็นไตปีนะเกลือลอย ละมังกรลายเรือลางจางกามภาค และหงสาหูกุศลาดหอเหินบินเอ ละนกเขียนแลนโดละแลนแลนแลนโดละแลนแลนแลยุงยุงมีดังหูนกคันซาดีเรื่องก่อนลางเวียกนกแขกเต่าปีกสีเขียวเขียวละกินนาลีละกินนาลอนมังกรกวงตื่นฟ้อนป่าตื่นบอน แล้วไม้ส้มกันมีเหลือหลายพันแสนภาพแต้มหูบนาคและนาคีหูพันทีและสร้างมา สัมพังนะมูเสือสิงสัพหูพิธี ผู้ยิ่งงานงามมาอยู่เงียบเงียบนะบาดว่า ส ยจูบแก้ม เสียงแง้มแง้มแล้วพระตา เจอ ละโช สีนางก่อบ่เสามาใส่เจ้าแม่จอมใจมีดังหูเมฆไหลเดียละดอนเกือวันมากละอยู่เนืองน้องจวงจันหอมนะมาใส่เจ้าหอมทั่วเท่าป่าเสใส ตัวนี้ยานนตีมีหลายแสนสิ่งก็ จางเกิดมีละแกเจ้าจอมนิ่งเมียขวานเหตุดังลือ แม่เจ้านี่นะมาตายอยู่ในกลางดงดอนป่าไม้ละป่ากูพี่ลีไว้ เป็นกำทาละตนเดียวได้ไปเขียวทำคืนนะผู้มาเพื่อนพร้อมพร้อมแล้วเพื่อนละพ่อสอง กัวพี่นี่ก็จักปองเอาใส่ ละในโลก สิ่งใดในนอจากใด ละ จากว่าแม่นคนใดจังสิมา ซอยกู พี่นี้ ละพาไม่ให้มันแตกเป็นหลัววาวนอจากว่าแม่ ละ คนใดจังสิมา สู่หัวแม่มาที่กำพา ละคนใดเดนอ จังสิมาตักน้ำล้างหน้า ให้ แม่ งู ดู จากว่าแแม่นคนใดจังสิมาตักน้ำล้างหน้าแม่จอมนา กลุ่มพี่เนี่ยละก็บ่ห่างว่าจะหักวางเจ้าไว้เหนือกระดานดินดูเป่ากลุ่มพี่เนี่ยละก็ทอจากก้มหน้าให้เอาหัวเข้าเซ็ดน้ำตาเหตุดังลือ ละจากให้หานางได้ดี นางเขียนละคากงา พาห่างพี่กุกยกประพาข้างพ้นแห่งแล้ววานดังลือละนางแก้วพี่นี้มามอยมิง มามอยมิงนักกันมิงมิงมอยมอยมิงมรณะตายก็พี่เด ตั้งแหกแต่นี้ เมื่อนากูพี่นี้จะเป็นกำพาห่างไม่อยู่ใต้ตมกูพี่จะพร้อมเรื่องแล ละเดียดไม่พอวันละหาลูกไม่มาสั่นละกันกูพี่นี้กันนิ่งถึงนางน้อยนาละใจพี่ขาดตายต้องก็เพราะว่าแม่จอมใจเจรจากำพาพางละไปไกลเมื่อได้พญาบุรมศรีสนใจ นำดีพ้นนามาหนลาโยธามาเอาหาพี่น้อง เมื่อสวงเมืองแก้วป่าเสไส สาวป่าไว้เมืองมิงขันแม่นฝูงพี่น้องเขาก็จริงทำหาฝูงงูลุงเงาอาเขาก็เจียง ถามมาฮอดว่าอีนางยอดแก้วสิเมียน้ำก็บ่ได้ ละว่าดัง กูพี่นี่ก็ทอ ละจางสิก้มหน้าให้ ละพอข้าวแล้วกาวางมาอี น้องตาย ละ เจ้าสร้างสิมาตายข้างกลางดวงปะนงปา ละมาที่เอ้ยปากูเบียนี่ไว้เป็นกำพานอนแรงผู้บ่มีละตั้งแต่เกียเพีย ยังเหลียวเห็นน้ำภรรยา ลูกน้อย อ่อนน้อย บัดนี้เห็นตั้งแต่บ่ละเจ้านี่พาลูกน้อยห้อยดอกไม้ตามใต้ตะลิงสางนางมาตายเสียเทียม คำเดียวบ่ได้ สร้างตายบ่ทันได้สาวสวยหลังสาขมิ้นให้กินหอม ตายบ่พร้อมดอกโศกไทยละไทยได้นอ สิหูหอม เนนอหรือเป็นไข่สาบันในหันสองบ่เหียละหรือเป็นผีสั่งเสื้อ สันใดมาเหตุบาปพนังพอหรือเป็นไข่พิษมวนเมามัวจะเบื่อสารเพียงก็เหนียวเห็นน้องนอนดินจะมองมน มาที่โอ้ ยจากว่าเสือหอผ้าสินอนข้างว่าแค่เดียวละเจ้าสร้างสิมาตาย ละสลองงอตายสลองงองเอาหัวห้องไม่เป็นปอง ไม่เป็น ปอง สร้างสิมาตายสลองงอตายสลองงองเอาตีนต้องแม่กันได้ ละคันมันสีไว้แก้วสิไลเสียพี่สันนั้นสั่งบ่ไข่ปากเบาคำมันต่อพี่สายละเจ้าสร้างศิลาพี่ไว้ ละในเราแก่หมูกวงสะบอสั่งสิป่าพี่ไว้ในดงแก่หมูคางสนิบอ ละสร้างสิภาคพี่ไว้ไผกวงอยู่พอเดียว ละพี่ก็เหนียวไปใต้ ไปเหนือเห็นแต่ป่า ละมาที่โอ้ ยมีแต่ห้องงามไม่ละกันหาหน่อยอยู่บ่ไหวละขันนางตายไปแล้ว ละกกเมียงไผสิแทนมาที่เอ้ยกัดมานางตายไปแล้วกกแทนไปสิเฝ้าศาลาเฮาไปสิอยู่ไปสิเป็นผู้เว้านำอายเมื่อคำแรงละ เจ้าผู้เพียงเสียซอยละยังพอยสิตายจากสะโบ สังสิภาคพี่ไว้ ไผกวงอยู่ผู้เดียวละในไผเขียวก็บ่มีคนใส่ ไผได้นอสิมาตัดไม้ลัสกรมาทอน ฟ นไผสิมาอุ่นน้ำสีข้างเจ้าเหงือไข่ละไผสิมาจมลาละมาที่นางแม่ลูกนาง เดโนไผสิอุ้มไว้เจ้าดอยให้เจ้าแม่นทางละไผสิย่อนางเขา ห้ามไปแม่นปวงป่า ผู้มาป่าไม่สิเผาเจ้าก็บ่มีละคันสิฟังเสียลือบ่มีเสียม สิพูดละละลน ว่าสิเผาแจ่มเจ้าไฟใหม่ยันบ่เห็นละ จากแม่นเว้นสั่งน้องสิมาไป อยู่กลางเรา ละมาที่โอ้ย กันมาตายอยู่ในเมืองผู้เจ้ายังสิได้เสพกันดอกเดลา ละจังสิพากันสร้างพระเมรุหลวงเผาขาบอันนี้นา ละนางมาตายอยู่ในห้องห้วยไผสิเมียนกระดูกนางไผสิมาเอาน้ำสุคนทา มาล้างสวยมาล้าง สวย ละ แม่นไปโนจังสิมาบ่มกล้วยเตียบหน่อยเว้นเขาแจกหานางมาที่ตายย้อนเก็บย้อนไข่ ละยังสิได้แต่งดอกไข่ปัวมาที่เอ้ยตายเจ้าย้อนปวดหัวละพี่ก็ยังสิได้มีพันพี่ก็หันใจสั่นน้ำนางสั่งบอกไว้ละขั้นแม่นตายย้อนป่วยพี่ก็บ่ปานใดอันนี้นะ นางมาตายย้อนพี่นี่ให้ละสองกุมารน้อยละผ่านไปบ่ได้บอกมาที่เอ๋ยพี่ก็คำเบิ่งเนื้อละก็ยังวนดอกข้ามือคือดังเป็นคนสิตื่นมาดอกจ่าว่าสีละนางก็บ่เศร้าละผิวพรรณบ่เหลืองลาสีสันวันนายังบ่เหลืองลาเศร้าคือทรงเจ้าดังบ่ตายละนางมาที่ตาย สะเดิดไปอ่อนละป้องแขนบ่เห็นแน่นนำหอดให้ขึ้นมาเจ้าสากลนะ ขันมานางมาที่ตายเสด็จไปหอดป้องฟ้าขันบ่เห็นหน้าอายให้โอ้คงแม่นเต้าขึ้นเด้อลา ละนางมาที่ตายโลดบ่มี ผู้ใดให้ ละมาเอาเสียงจากกะจัน ตายบ่ทันได้สาสวยดังตาก็มินในกินน้อมตาย ละไม่ได้น้อสิมาให้ ละกอมกะลง ได้น้อนี่เป็นดงดอนไม้บ่สมควรดอกพี่ว่าละมาที่เอ้ยมาเมื่อสืบสร้างนครกวางว่าแห่งหานิทรละ ขอให้สายสมรละหาให้ขึ้นมาเจ้าสากลให้นางขึ้นมาเลี้ยงกันหาชาลีให้มันใหญ่ก่อนเด้อ ให้มันใหญ่ทอลุงให้มันสูงนอทอป่ามันทีลา จางค่อยตายมาทีลา จางค่อยตาย